วันนี้พามาชมสถานที่ที่แห่งหนึ่งในเมืองยัตะบอยเป็นที่ที่แบบว่าเขาเป็นที่หลบภัยที่หนึ่งทุกคนแต่เราจะมาดูห้องข้างล่างตรงนี้นะ,ะเ,ปนเป็นเป็นเป็นอุโมงค์ทุกคนใหญ่มากแล้วก็เขาจะมีห้องแบบรับห้องแบบว่าสำหรับอุปกรณ์ต่างๆ เครื่องจากกะเลงเงี้ยเวลาการทํางานของมันถ้าคุณมาอยู่ตรงนี้เขาจะต้องทํำยังไงอะไรเดี๋ยวเราตามกันไปดูเลยคนะ เด้มันสกั้นกอินอีลกลมยดหายอยู่น่าเด้ยแบบนั้นลมหยดไาโอย t ่น่ากลัวมากห้องข้างล่างห้องใต้ดินหวาเสียวอยู่นะทุกคน มันต้องเดินอย่างงี้เดินเดินเท้าสูงเออมันต้องคาเอาทุกคนต้องเดินแบบก้มตำ่ำมันอยู่ใต้อุโมงค์มันเป็นอยู่ใต้ถ้ำโอ้ยคนที่เข้ามาทำงานขนาน้างในนี่หน้าบาดเสียอยู่นะไปเราไปกันต่อชซวบีฟูชดดีเ <laughs> ลสกิ๊ うそ。あ นี่ทุกคนมาต้องเดิน Nu åker den tillbaka. <laughs> Lần 아, l Það er náttúrulega tann Já, það er stærl Thank um. Ja, Jättekammarnyckeln. Ja, titta. Mm. Oj, den har ingen tagit på, på länge. Mm. Ja. Ska vi gå dit? Ja. Trappan är väldigt högt i Oj, ja, stora. Det är en normal så. Mm. Här åker man vagn. Slipper man får när man jobbar. Så. เขาดูเอยๆเขายค่อยามาทำงานใจแต่คอะรเตกน่ว่าสุดน่าว่าสวย من لم نرى ما เป็นเ่องสำคักคองค์เดชบริขีค่ะถ้าเกิดสงครามตะกุนไม่ยู่ได้เยอะแล้วรูปลอภัยที่ที่ลอภัยสงคราม Det här är de dörrarna som ska klara en, en bomb. Jättetjocka, jättetunga. Jag tycker <snar> det är högt som en är Kolla, det är helt svart. Det rinner hela tiden. Det är Wow. えっ上手もし ว่าอะไรคือนนสกัตบุตรห้องตรงนี้นะทุกคนคือห้องอลุมหลบภัยรือห้องหลบภัยรีสงครามเนาะตอนนี้คือเขาก็ให้ทางาทางรัฐบาลเขาให้คนมาเคลียร์พื้นที่เอาของออกเพื่อที่จะเตรียมความพร้อมถ้าเกิดสงครามพื้นที่นี่คนก็สามารถมาหลบภัยอยู่ที่นี่ ตรงนี้มันเป็นท yeah, ี่ที่ว่าเออเราเอาของมาเก็บไปในส่วนหนึ่งที่นี่เราก็มาเคลียร์ออกช่วยเขาช่วยรัฐบาลก็อยู่ได้หลายคนนะมูมุงห้องผูช่วยหนึ่งคันเลยซฟ e โซ a ์สลล์ในนี้แต่ผ p ไม่เห็นไม่มคนนะถอนันเด็กกูอะไสอย่า Så vi ska springa hit. Hoppas inte det blir krig. Hoppas inte bli krig. Stopp det blir krig. Ståpp då, var det. Eller van, kan. Eller fan, kan Man kan också bo här. Där nere. Många. เจ๋ต่อสุดที่นี่นอาซาด,ดิมันมีมอสต์เนว้าวเย็นทีสเงียบมากเลยข้งางล่างเนี่ยทุกคนเป็นห้องยังกว้างเลยเสียงกล้องเลยว้าวรู้สึกคูลโอเค Riktigt oh. läskigt. Och så den här. Kolla. Tänk om den är sönder då. Mm. Eller hur? Mm. Borde ha såna... Äh, extra trappan. Ah. Oh. Borde ha extra trappan. โอเวอร์เลสกิทฮดว่าเลสกิทมันดีว <Yeah. S 3> okay, <so> ่าแฟกท่ส์เอกริกติเอกลิตรอมโอเคสำหรับคลิปวันนี้นะคะทุกคนก็พาชมพาดูห้องลึกลับใต้อุโมงค์ที่เมืองเยตาบอยเป็นที่สำหรับคนไว้รีภัยหลบภัยที่ใหญ่อยู่ กลางเมืองเลยเนาะเผื่อว่าเกิดสงคราโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะช่อง L. เอลอยูพาพรสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปแล้วสวัสดีค่ะละกุงครับฮีโด่